บอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีเผยสาเหตุทำไมถึงรับงานเยอะ และบอสบอยงอนอะไรซ้อแอน และอัปเดตอาการของยายสวยค่ะ ก็คือวันนี้โอ้โหเป็นเรื่องราวที่ครอบครัวใจเกินร้อยเนาะอัปเดตแล้วกันค่ะครอบครัวใจเกินร้อยนะตอนนี้เลยแล้วกัน เรียกได้ว่ามีทั้งข่าวดีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการเจ็บป่วยนะคะของคนในครอบครัวแต่ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือได้ว่ามีข่าวดีที่แฟนคลับ เอฟ ซี ก็รอที่จะฟังเนาะไม่ว่าจะเป็นอัปเดตอาการของยายสวยก่อนละกันค่ะ วันนี้คุณยายก็เริ่มที่จะแข็งแรงขึ้นนะคะ ลุกนั่งได้นั่งกินข้าวได้คือจากที่แต่ก่อนนะไม่มีแรงลุกค่ะ ไม่มีแรงลุกแล้วก็โอ้โหอาการแบบ คือต้องได้เข้าน้ำเกลือที่บ้านนะคะ บอสบอยเองนั้นก็เป็นห่วงคุณยายสวยมากๆเลยจนแบบ คือเราไปเห็นคลิปยายสวยที่บอสบอยนำมาลงอะเนาะเราพอจะรู้เลยค่ะว่าสำหรับบอสบอยศิริชัยนะตอนนั้นคือแบบเป็นห่วงคุณยายมากๆแต่สาวสีเห็นคลิปนี้แล้วสาวสีบอกเลยว่า สาวสีซึ้งกับบรรยากาศที่บอสบอยได้มาเล่าต่อเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวบอสบอยเองในตอนเด็กนะคะ แล้วก็คุณยายเองก็คือตอนนั้นก็แข็งแรงพูดจาชัดเลยนะคะ แต่ตอนนี้คุณยายก็ค่อนข้างที่จะไม่มีเสียงนะคะ พูดก็จะเป็นเสียงแห้งๆแหลมๆมาค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอเปิดคลิปนี้ก่อนละกัน ไม่แน่ใจว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะน่าจะได้เห็นกันแล้ว
สี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจที่มอบแด่คุณ
ตอนนี้เป็นเพจของหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ
บักนายบอยมา
อันนี้น่าจะเป็น
เธอไม่มีวัน
อ่า เป็นบอสบอยตอนเด็กค่ะ
ลืม
มามา
คุณยาย
ร้องประเภทอยู่หันซาแท้ไปโรงเรียนจะเคลียร์ว่าละเท่า
ใหญ่ขึ้นมาหล้าสิเป็นหมอลำ หล้าสิเป็นพระเอกหมอลำ
ค่ะ
จ้าอาจจะเป็นพระเอกให้ร่ำดีๆให้มีผู้หักผู้หอมเฮาเก่งๆอดทนเอาอันใดก็ได้จะจะไป
เสียงเบาไปไหมคะ
อย่าว่าที่สวัสดิ์ขี้ข้านอย่าสวัสดิ์หยังเด้อ
เป็นยังก็เปลี่ยนแต่ว่าอย่าขี้ข้าน
เด้อลูกหลานเด้อ
อันนี้เป็นคำสอนของยายสวยนะคะ เป็นคุณยายของบอสบอยศิริชัยเอง แล้วก็บอสบอยเองก็ได้แบบอ่าให้เด็กนะคะ มาเป็นตัวแทนของบอสบอยในวัยเด็กที่ชอบชอบร้องชอบรำอะค่ะ แล้วทำให้พอได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไร แล้วก็เลยบอกยายว่าโตขึ้นจะไปเป็นหมอลำ และณตอนนี้บอสบอยก็ประสบความสำเร็จในอาชีพหมอลำ ตั้งแต่เป็นแดนเซอร์ก่อนเนาะ ใครที่เข้าหมอลำใหม่ๆเนี่ยจะเป็นแดนเซอร์ เป็นนักร้อง ก็จะค่อยๆขยับนะคะ มาเป็นพระเอก แต่ณตอนนี้บอสบอยศิริชัยเองนั้นก็เป็นถึงผู้บริหารหมอลำใจเกินร้อยที่ก่อตั้งมาแล้ว แปด ปี แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือเหนียวแน่น คิวงานว่าจ้างในฤดูกาลแต่ละและฤดูกาลก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็คือคิวงานเพิ่มตลอดค่ะ แล้วสำหรับบอสบอยกับซ้อแอนเองก็ได้เปิดเผยสาเหตุว่า ทำไมถึงรับงานเยอะ อันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สดเนาะ เป็นรับเชิญคุณแอนอรดีเมื่อคืน ก็คือหลังจากที่ได้ผ่านโควิดมาสองปี สองปีเต็มๆนะคะ กับโควิด แล้วถึงกับแบบว่าปิดบ้านปิดเมืองปิดทุกอย่าง คือห้ามชุมนุมห้ามห้ามอะไรเลย คือหมอลำก็อาชีพเนี้ยก็คือ คือไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ แต่ก็ด้วยการพลิกแพลงทันสถานการณ์ทันโซเชียลทัน ห้าจี เนาะ ก็ได้มีการไลฟ์สดกลุ่มปิดขึ้นมา ทำให้คณะหมอลำต่างๆก็อยู่ ได้เพราะกลุ่มปิด แล้วช่วงโควิดเนาะคือเป็นอะไรที่ลำบากมากในอาชีพหมอลำนะ เพราะหลายๆอาชีพก็ลำบากเหมือนกัน แต่หมอลำก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ลำบากที่ไม่มีคิวงาน เพราะทำการแสดงไม่ได้ ห้ามชุมนุมกันเกิน อ่า สองสามคน ห้ามชุมนุมกันเกินเท่าไหร่นะ ตอนนั้น ห้าคนหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ห้ามออกจากบ้านเวลาเท่านั้นที่ คือหมอลำก็คืองดการแสดงไปเลย การแสดงมหรสพตอนกลางคืนงดไปเลย และทุกอาชีพก็คือต่างได้รับผลกระทบกันหมด แล้วหมอลำก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ บอสบอยได้บอกในคลิปบอกว่าเป็นคนจนคนหนึ่งเลยนะตอนนั้น แล้วมันทำให้ พอได้เห็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นโรคระบาดเนาะ เราไม่สามารถที่จะได้ล่วงรู้ล่วงหน้าว่า จะเกิดโรคอะไรขึ้นมาอีกบ้าง หรือจะมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกไหม และอีกอย่างถ้ามันเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆ หรือเป็นโรคใหม่ๆเนี่ย เราก็ไม่มีการป้องกันที่ควบคุมได้ในระยะแรกอยู่แล้ว อย่างโควิดเห็นไหม พอเป็นมาก็คือแบบโอ้โห คือช่วงแรกก็คือกลัวกันมากเลยใช่ไหมคะ ทั้งเสียชีวิตเอ่ย ทั้งอะไรเอ่ย ก็คือโอ้โห น่ากลัวมากๆ แต่ตอนเนี้ยพอเรามีวัคซีนควบคุม แล้วก็มียารักษาอย่างเงี้ย ถึงจะค่อยหายจางหายไป แล้วก็คือต่อให้เป็นมาก็รักษาในตามอาการได้อย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะกว่าจะผ่านมาได้ก็สองปีเต็มๆ แล้วนะ สองปีนั้นก็คือทุกอาชีพเลย ทุกอาชีพเดือดร้อนหมด แล้วเราก็คือต้อง ยังไงล่ะ วันนี้ในเมื่อเรามีโอกาสที่จะได้ทำงาน ได้รับงานแล้วเราเนี่ยสู้ไหว ต่อให้ร่างกายเนี่ยเราจะ พักผ่อนไม่เพียงพออาจจะมีไม่สบายบ้างเหนื่อยบ้าง แต่เราก็ดูแลรักษาตามอาการเข้าน้ำเกลือทานยา พักผ่อนแล้วก็สู้ต่อ ในเมื่อใจอ่ะมันเต็มร้อยอย่างซ้อแอนบอกใจอ่ะ มันมันสู้อยู่แล้ว ต่อให้ร่างกายจะไม่ไหวเราก็รักษาได้ในส่วนของร่างกายเนาะ แล้วก็ทำให้เต็มที่ ดีที่สุด ต่อให้วันหนึ่งคือแบบ อ่า ตอนที่ช่วง จะจะเกิด อ่า คล้ายๆอย่างโควิดมาอีกหรือเปล่า เราก็ยังมีเงินสำรองตรงนั้นเนาะ เพราะว่าสำหรับ อ่า หมอลำแล้วนะคะ ก็ถ้าไม่ได้แสดงก็ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกัน แล้วอีกอย่างเราก็ไม่รู้เนาะในอนาคตมันจะเจอเหตุการณ์แบบโควิดอีกหรือเปล่า ฉะนั้นแล้วเรา ได้มีโอกาสทำงานในณวันนี้ที่เรากำลังรับงานได้ แล้วก็เจ้าภาพกำลังสนใจติดต่อว่าจ้าง คือถ้าจะพูดตามตรงคือตอนที่เราเนี่ยบูมบูมตอนที่เรา กำลัง มีชื่อเสียงเนี่ยเราทำเต็มที่เลย เต็มที่แล้วเราก็ ถ้าณวันหนึ่งมันเกิดเหตุไม่คาดคิดอย่าง โควิดอีกเงี้ยคล้ายๆโควิดหรือว่าณวันหนึ่งที่อยากจะพักเราก็จะสามารถพักได้อย่างสบายใจเพราะว่าเรามีเงินเก็บตรงนี้อยาก คืออยากจะมีทุกอย่างไว้ให้ครอบครัวแล้วก็ทั้งคู่เองนั้นก็วางแผนครอบครัวกัน ตั้งแต่ก่อนที่จะแต่งงานกันมาแล้วว่าอ่ะ ปีนี้ทำอย่างนี้ปีนี้ทำอย่างนี้คือสำหรับบอสบอยศิริชัยเองแล้วก็คือวางแผนไว้หมดแล้วค่ะเราจะเห็นได้จากวันนี้ที่ซ้อแอนได้โพสต์เนาะบอกว่า ร่างกายเนี่ยค่ะคือสิ่งที่เราต้องถนอมไว้มากที่สุดแต่บางครั้งก็คือเราไม่สามารถที่จะถนอมไม่ได้ แล้วก็คือรู้สึกแย่มากๆเหมือนทำไม่เต็มที่อะค่ะส่วนบอสบอยเองนั้นก็มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าอดทนนะครับที่รักตัวเองทำดีที่สุดแล้วเราวางแผนทำงานใหม่แล้วเดี๋ยวเราก็เหนื่อยน้อยลงครับอยู่ ข้างๆครับเราวางแผนทำงาน ใหม่แล้วก็คือได้มีการวางแผนอนาคตเนาะล่วงหน้าแต่ณตอนนี้ก็คือยังรับงานอยู่นะยังมีบอสบอยศิริชัยมีซ้อแอนปกติก็คือยังรับงานอยู่เลยค่ะแต่นะถึงจุดที่ทั้งคู่ ได้โอเคนะคะจุดที่ต้องได้พักแล้วก็คือก็ต้องได้พักแหละแต่ตอนนี้ยังมีอยู่นะฉะนั้นแล้วอย่าลืมติดตามให้กำลังใจบอสกับซ้อแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยด้วยแล้วก็อรดีแบนด์ด้วยนะคะแล้วสาเหตุอะไรที่บอสบอยศิริชัยถึงกันกับขั้นงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องบนเวที อ่า ก็เพราะว่าวันที่คุณแอนอรดีนะคะได้ไปแสดงที่สงขลาใช่ไหมสงขลาก็คือโอ้โหต้อนรับซ้อแอนเป็นอย่างดีมากแต่เอ๊ะสาวสีได้เห็น เพจเพจหนึ่งหรือช่องหนึ่งนี่แหละบอกว่า ถ้าแอนอรดีไปภาคใต้แล้วฝนไม่ตก จะเป็นไปได้ไหมอะไรประมาณนี้แหละแต่เป็นคำคมนะแต่จำไม่ได้ใครจำได้คอมเมนต์มาทีเหมือนกับว่า จะใช่แอนอรดีหรือเปล่าถ้าไปภาคใต้แล้วฝนไม่ตกเนาะแล้วก็วันนั้นก็คือเกิดฝนตกจริงๆแล้วบอสบอยซีใช้งอนอะไรงอนคือบอสบอยเองก็มีตั๋วแล้วนะเพราะว่าวันนั้นเป็นวันพักจะเดินทางไปกับภรรยา แต่ภรรยาก็คือแบบไม่ให้ไปแต่ที่จริงก็เป็นการหยอกล้อกันบนเวทีแหละแต่ด้วยความที่บอสบอยศิริชัยเองนั้นก็ห่วงคุณยายเพราะว่าคุณยายก็อาการค่อนข้างที่จะไม่คงที่เนาะ พอบอสบอยกับซ้อแอนนะคะไปเยี่ยมไปให้กำลังใจไปหาอย่างเงี้ยคุณยายก็อาการดีขึ้นเลยนะคุณบอยเองก็ไปคอยดูแลคุณยายเนี่ยอาการก็คือดีขึ้นแล้วก็ลุกนั่งได้ กำลังใจคือสิ่งสำคัญจริงๆเห็นไหมแล้วพอบอกภรรยาว่างอนปั๊บอ่าเหมือนกับว่าไปไหนมาบ้างทำไมไม่กลับนู่นนี่นั่นก็คือเนื่องจากวันนั้นฝนตกเจ้าภาพเขาก็ได้มีการเขาเรียกว่าบนบานไว้เนาะแต่ฝนก็ยังตกอยู่ดีก็คือก็คืออ่าได้พักที่บ้านเจ้าภาพแล้วเจ้าภาพก็จ้างไปแพงด้วยนะสามแสนกว่าจ้างแอนอรดีแล้วก็คือคนเข้าไปชมมาเยอะนะคุ้ม คือเจ้าภาพแบบคุ้ม แล้วก็แอนอรดีไปก็คือคุ้มได้ไปเจอแฟนคลับ เอฟ ซี ที่มารอชมแอนอรดีคือเยอะมากๆเลยนะวันนั้นนะคะ แล้วก็พอรู้ว่าสามีอย่างบอสบอยศิริชัยเนี่ยงอนเนาะ คุณแอนก็เลยจุ๊บไปหนึ่งทีพร้อมกอดนะคะ หายงอนเลยค่ะ นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าโมเมนต์น่ารักเนาะสำหรับ บ้าน เอ บี แล้วก็ อัปเดตอาการของคุณยายสวย แล้วก็อัปเดตข่าวคราวบ้าน เอ บี บ้านใจเกินร้อยค่ะ ว่าช่วงนี้ถึงแม้ว่าอาจจะมีอุปสรรคจากการเจ็บป่วย แต่ว่าทั้งคู่เองนั้นก็ สู้ค่ะ สู้แล้วก็ทั้งคุณยายเองก็สู้คุณแม่แตนเองก็สู้แล้วก่อนหน้านี้สองวันก็จะเห็น แม่แตนเนาะแม่ของน้องแอนอรดีก็ไปเยี่ยมคุณยายเหมือนกันไปให้กำลังใจ บ้านนี้คือรักใคร่กลมเกลียวมากๆแต่บ้านแม่แตนนี่เป็นเพจแม่แตนใจเกินแสนนะแม่แอนอรดีแล้วก็แล้วก็แม่แตนยายสวยในใจเกินร้อยนะคะแต่ก็เป็น เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าครอบครัวเดียวกันนะคะก็เรียกได้ว่าคุณยายสวยเองนั้นพอได้กำลังใจดีๆก็อาการก็คือดีขึ้นแล้วก็ได้รับยาได้รับน้ำเกลือก็ดีขึ้นแฟนคลับ เอฟ ซี ที่คอยติดตามคอยเป็นห่วงอยู่ก็ สบายใจขึ้นอย่างสาวสีก็โอเห็นคุณยายลุกนั่งได้แล้วก็เราก็ดีใจไปด้วยกับครอบครัวใจเกินร้อยนะคะแล้วยิ่งได้เห็นคลิปที่บอสบอยได้ เคยถ่ายไว้แล้วเป็น เหมือนกับตอนสมัยเด็กที่อยู่กับคุณยายเรารู้ได้เลยว่าบอสบอยศิริชัยเองนั้นก็รักคุณยายมากๆค่ะถึงขนาด อยู่กับคุณยายเนาะเราไม่ได้เดินทางไป งานกับคุณแอนแต่คุณแอนเองก็ ทำไมคือบอยถึงอยากไปเพราะว่าช่วงนั้นก็คือสองสามวันที่ผ่านมานี้น้องแอนก็คือไม่สบาย ไม่สบายนะคะแล้วก็มีเข้าน้ำเกลือไปแล้ว แล้วทั้งก็คือไข้ขึ้นแล้วแต่ก็ด้วยงานช่วงสองสามวันมานี้ก็คือวิ่งหลายงานแต่ก็ใจสู้อยู่แล้วค่ะสำหรับซอใจเกินร้อยค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะให้คุณยายสวยนะคะแม่แตนแล้วก็ ครอบครัว เอ บี นะคะความหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ครอบครัวทางน้องแอนอรดีด้วยนะคะก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจค่ะสู้ๆกันต่อไปค่ะเพื่ออนาคตนะคะของครอบครัวแล้วก็เพื่อแฟนคลับ เอฟ ซี ไปมอบความสนุกความบันเทิงให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวสีเมืองเลย ก็ขอลาไปก่อนเพราะว่าวันนี้ได้ออกพอได้เห็นข่าวดีได้เห็นว่าคุณยายก็ดีขึ้นคุณแอนก็ได้รับการรักษาตัวแล้วได้พักค่ะสำหรับวันนี้น้องแอนอรดีนะคะก็แสดงอยู่ที่ตลาดกิซ่ารังสิตนะคะจังหวัดปทุมธานีค่ะส่วนบอสบอยศิริชัยนะคะก็แสดงอยู่ที่วัดบวรนิมิตรนะคะ อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีค่ะอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปติดตามรับชมให้กำลังใจทั้งอรดีแบนด์หรือว่าใจเกินร้อยได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ